สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้นำเสนอเมนูอาหารนะคะ แต่จะเป็นการมาแชร์ประสบการณ์ ในการเล่นหุ้นนะคะสำหรับใครที่สนใจ เรื่องหุ้นแต่ยังกล้าๆกลัวๆว่า จะดีหรือไม่ดีแล้วจะเริ่มต้นยังไงต้องดูคลิปนี้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวและเป็นการแชร์ประสบการณ์อันน้อยนิด ซึ่งก็เป็นมือใหม่ในตลาดหุ้นในช่วงเพิ่งเข้ามาในช่วงของโควิดระบาดนี้เอง ก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องของตัวเองให้เพื่อนๆน้องๆที่อยากเล่นหุ้นได้เห็นมุมมองอีกมุมหนึ่งอยากจะบอกว่าใครก็ตามที่สนใจเรื่องหุ้น ถือว่ามาถูกทางแล้วนะคะ ขออนุญาตใช้คำแทนตัวว่าพี่ก็แล้วกันนะคะ เท้าความเมื่อสมัยก่อนประมาณ 20 ปีที่แล้ว พี่เคยสนใจเรื่องหุ้นแต่ก็อย่างว่านั่นแหละ ไม่มีเวลา ไม่มีเงิน ยังไม่พร้อม และที่สำคัญ ยังไม่มีเงินนะคะ เคยอ่านเจอหนังสือเล่มหนึ่ง บอกว่าจะเริ่มต้นเล่นหุ้นควรจะมีเงินตั้งแต่ 100,000 ถึง 150,000 เป็นอย่างน้อย ถึงจะเล่นหุ้นได้ พี่ก็เลยล้มเลิกความคิดที่จะเล่นหุ้นไป จะมีเงินที่ไหน จ่ายค่าเช่า เงินเดือนออกเดือนชนเดือน เงินเก็บไม่ต้องพูดถึง พี่ก็เลยคิดว่าเอาไว้รวยก่อนแล้วค่อยมาเล่นแล้วกัน ย้อนมาปัจจุบันนะคะ การเล่นหุ้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป แค่มีโทรศัพท์ก็เล่นหุ้นได้แล้ว พี่อยากจะแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะๆ และไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินแล้วค่อยคิดจะเรียนรู้ จะมีหรือไม่มีให้เริ่มต้นณวันนี้เลย ที่พี่พูดแบบนี้เพราะพี่ผ่านมาแล้วเมื่อก่อน สนใจ แต่ไม่ใส่ใจกับมัน เพราะยังไม่มีเงิน น้องๆรู้ไหม ว่ามันทำให้เสียเวลาและโอกาสที่จะเริ่มต้นในการเก็บออมเงิน และเสียเวลาในการมีเป้าหมายของชีวิต เอาละไม่ต้องพูดอะไรเยอะเรามาเข้าเรื่องเลยนะคะ พี่อยากจะแนะนำให้น้องทำตามนี้เลยรับรองว่าเป้าหมายในการใช้เงิน ในชีวิตประจำวันของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี อันที่หนึ่งนะคะ ให้ไปเปิดพอร์ต ออนไลน์กับโบรกเกอร์ ไว้เลย จะมีเงินหรือไม่มีเงินไม่ต้องสนใจนะคะ ให้น้องๆเข้าไปดูรายละเอียดและเลือกเอาโบรกเกอร์ใดก็ได้ใน settrade.com มีให้เลือกเยอะแยะนะคะ ตอนนี้พี่ใช้ของฟินันเซียอยู่ ขอบอกเขาให้บริการดี พี่ก็เรียนรู้จากโปรแกรมของเขานี่แหละ ทำไมพี่ถึงบอกว่าให้เปิดพอร์ตก่อน การเปิดพอร์ตไม่จำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ ฟรีค่ะ แล้วก็ให้เราคิดซะว่าเราไปเปิดพอร์ตเหมือนเปิดธนาคารอะเพื่อออมเงินนะคะ อันที่สอง เราเปิดพอร์ตแล้วเราได้ใช้โปรแกรมในการเรียนรู้ไปในตัวโดยที่ไม่ต้องทำการซื้อขายนะคะ แล้วเราก็เลือก โบรกเกอร์ ใดก็ได้ที่ไม่มีขั้นต่ำค่าธรรมเนียมขั้นต่ำนะคะ ต่อไปให้เราคิดเสียว่าพอร์ตของเราอะ เป็นการออมเงินในแต่ละเดือน มีมากฝากมาก มีน้อยฝากน้อย น้องๆเชื่อไหมว่า พี่เริ่มต้นทำแบบนี้ พี่มีเป้าหมายมากขึ้นเมื่อก่อน พี่ทำงานได้ พี่ก็กินเที่ยวซื้อของที่ไม่จำเป็น สุรุ่ยสุร่าย ไม่คิดมาก แต่ตอนนี้นะ พี่ไม่อยากเที่ยว พี่ไม่อยากจะใช้เงิน ซื้อของที่ไม่จำเป็น พี่ทำงานได้ พี่ก็เก็บเงินเข้าพอร์ตทุกๆเดือน เก็บเล็กผสมน้อยมันก็เป็นก้อนได้เหมือนกัน พี่ต้องขอบคุณโควิดนะคะ ทำให้พี่ คิดได้ในระหว่างที่มีการกักขังตัวอยู่ที่บ้านไปเที่ยวไหนไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ ก็อยู่บ้านก็คิดว่า เอ๊ะ เราจะทำอะไร กินกินนอนนอน มันก็อ้วน หายใจทิ้งไปวันๆ พี่ก็เลย ไปหยิบหนังสือ เนี่ย พี่เอาติดตัวมาด้วยนะคะ พี่อยู่ที่ฝรั่งเศส ตอนที่พี่มาประมาณเกือบ20หนังสือเนี่ยพี่ซื้อเกือบ20 ปีแล้วนะ ที่บอกว่าใส่ใจแต่ไม่ได้สนใจกับมันนะคะ นี่แหละ พี่ก็เลยเอามาอ่าน2เล่มเนี่ย พี่อ่าน2วันจบ ก็พอเข้าใจเบื้องต้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปดู หาความรู้เพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งมีอาจารย์หลายๆท่านที่ เขามาให้ความรู้นะคะ ซึ่งพี่ฟังมากจนพี่ปวดหัว พี่ก็เลยว่าโอ้ยหยุดพอแล้ว พี่ต้องไปเปิดพอร์ตก่อน ไม่งั้นเปิดพอร์ตแล้วนะคะ พี่แนะนำให้ไปเรียนรู้เพิ่มเติม ซึ่งทุกวันนี้มีได้หลายอาจารย์มาให้ความรู้แบบฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ในรูปแบบของยูทูบเบอร์นะคะ พี่แนะนำให้ไปดูคลิปของอาจารย์2ท่านนี้เลย นั่นก็คือท่านแรกนะคะ อาจารย์ต่อหรือ ysocial นะคะ อาจารย์ท่านนี้จะให้กำลังใจและพลัง บวกดีมากๆในเรื่องของหุ้นนะคะ และอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์พืช หรือ Hero Money อาจารย์ท่านนี้จะสอนเข้าใจง่ายนะคะ และให้ความรู้ดีมาก พี่ชอบดู แล้วพี่ก็ซื้อหนังสือออนไลน์ของท่านนี้มาอ่านด้วย ถ้าพี่กลับไปเมืองไทยเมื่อไหร่ พี่จะกลับไปเรียนกับอาจารย์พืชแน่นอน น้องๆก็ไปเรียนรู้จาก YouTube ของสองท่านนี้แหละ พี่รับรองว่าจะเข้าใจวิธีการเล่นหุ้นมากขึ้น และ หุ้นจะไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไปนะคะ อีก สิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะแนะนำนะคะ หลังจากเปิดพอร์ตเรียบร้อยแล้ว ให้น้องๆไปเลือก ให้น้องๆไปดูรายละเอียดของหุ้นใน SET50 นะคะ SET50 ทุกตัวเลยค่ะ ว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร แล้วน้องๆก็เลือกมา 10 ตัวนะคะสำหรับให้คิดซะว่าเราอยากทำงานกับบริษัทอะไรใน 50 บริษัทนี้นะคะ ให้เลือกมาแค่ 10 นะคะ 1 ถึง 10 เอามาว่าเราอยากทำงานกับบริษัทอะไร เพราะอะไรนะคะ อย่างส่วนตัวพี่เนี่ยก็เลือกมาแล้ว 10 ตัวนะคะ ยกตัวอย่างให้ดู พี่เลือก Advance เป็นธุรกิจ เกี่ยวกับการบริการการสื่อสารโทรคมนาคมนะคะ อันที่ 2 AOT ก็คือการบริการสนามบิน แล้วก็ BBL ธนาคารกรุงเทพใหญ่โต พี่อยากทำงานที่นี่ด้วย พี่ก็เลือกมา แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือธนาคารกสิกร K-Bank นะคะ อันนี้ก็เป็น ธนาคารที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ BTS สื่อสารมวลชนนะคะ ทุกคนก็รู้จักแล้วก็ CPO เดินทางไปไหนมาไหนก็จะมี 7-Eleven เต็มไปหมดนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ SCC คือปูนซีเมนต์ไทย พี่ก็อยากทำบริษัทนี้มากนะคะเพราะเห็นเขาบอกว่ามีกำไร เขาเรียกว่าอะไร โบนัสเยอะมาก แต่ความสามารถไม่ถึงก็ไม่ได้ ก็ไปไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งนะ PTT เป็นบริษัทปตท. น้ำมันนะคะ เดินทางไปไหนก็ต้องเติมน้ำมัน ไปไหนก็เข้าปตท.เพราะการบริการมันมีหลายอย่างให้เลือกนะคะ แต่ก็ พี่เคยคิดว่าถ้าพี่มีเงินพี่อยากซื้อบ้านกับโครงการ Land and House นะคะ คือ LH นะคะ เป็นโครงการที่ใหญ่ อันนี้ ตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งก็คือ พี่ชอบดื่ม น้ำชูกำลังนั่นก็คือคาราบาวแดง พี่ชอบนะเวลาเหนื่อยๆเราดื่มเรารู้สึกมันสดชื่น พี่ก็เลือกมาอีกตัวหนึ่งคือ CBG ตัวนี้ก็เป็นบริษัทที่ใหญ่ 10 ตัวนะคะ ไม่ต้องเลือกมาเยอะเอามาแค่ 10 ตัว แล้วก็เอาเข้ามาไว้ในพอร์ต มาดูการเคลื่อนไหวของแต่ละวันว่ามีขึ้นลงยังไง ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ ดูเฉยๆ ให้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ เราเข้าไปดู แล้วค่อยเรียนรู้ไปก่อน อันนี้ส่วนแรกที่เรา เริ่มเรียนรู้นะคะ ตัวต่อไปพี่อยากจะแนะนำว่าสำหรับมือใหม่ จริงๆ พี่ก็มือใหม่นะคะ อย่าไปเล่น TFEX กับ DW นะคะ ถ้าเราไม่ เก่งเรื่องเทคนิคจริงๆ มันเสี่ยงมาก ได้เร็วเสียเร็ว ได้เร็วเสียเร็วเหมือนกัน พี่เคยดูคลิปของอาจารย์ตรงเตง แกสอนเกี่ยวกับ TFEX แล้วก็ Day Trade นะคะ สนุก แต่ว่านั่นนะคืออาจารย์เขารู้ทุกอย่าง เขาสามารถทำกำไรได้เยอะนะคะ แล้วอีกอาจารย์ท่านหนึ่งนะคืออาจารย์จินก็สอนเหมือนกัน คือพี่เข้าไปดูคร่าวๆหมดเลย แต่ว่าก็คืออย่าเพิ่งไปแตะกับมันนะคะ เราดูในส่วนของเรา เอาละค่ะน้องๆที่สนใจจะเล่นหุ้นนะคะ ก็ทำตามที่พี่บอกเลย รับรองว่ามีแต่ได้กับได้ไม่มีเสียนะคะ เงินที่เราฝากเข้าไปในพอร์ตนะคะ ก็เหมือนกับเราฝากกับธนาคาร คือเราไม่ได้ทำการซื้อขายเรามีเงินอยู่ในนั้น เราก็ได้ดอกเบี้ยเหมือนกับธนาคารนะคะทำให้เราสามารถเก็บเงินได้และก็ได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะในคลิปต่อไปพี่จะมาเล่าให้ฟังว่าพี่ได้หรือขาดทุนในการเข้ามาในตลาดหุ้นในช่วงของโควิดนะคะ ที่พี่ทำคลิปเหล่านี้ไว้เพื่อที่จะเอาไว้ประเมินตัวเองในอีก 5 ปีข้างหน้าว่าพอร์ตของพี่มันจะโตขึ้นอย่างไรนะคะ น้องๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ